ครับก็วันนี้พวกเราก็อย่างที่เห็นข้างหลังเลยครับผมมาร่วมเปิดไฟต้นคริสต์มาสกับ True Digital Park ครับผม
แล้วก็มีโชว์ด้วยวันนี้เต็มที่เลย
ใช่ครับผมก็ นอกจากมาแบบว่าร่วมถ่ายรูปกับผู้บริหารทุกคนแล้วพวกเราก็มีแบบโชว์สนุกๆมาให้ทุกคนแบบว่าพิเศษของพวกเราแล้วก็แบบว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาได้ชมด้วยครับ
แอบมีเห็นชวนผู้บริหารมาเต้นๆมาร้องๆด้วย
ใช่
ใช่ครับ
พยายามอยู่
ผมไม่ช่วยครับ <laughs> มีโยกบ้างครับนิดหน่อยครับ
ครับแล้วก็งานวันนี้เนาะอยากให้ชวนชวนให้มาเที่ยวกันนิดนึง
ผมว่าได้เลยครับผม ก็วันนี้นะครับก็เป็นงานเปิดตัวต้นคริสต์มาสก็ชวนทุกคนมาเที่ยวที่ True Digital Park ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ย ไลฟ์สไตล์มากๆเลยแบบไม่ว่าจะเป็นมุมตรงนู้นตรงนี้ถ่ายรูปได้หมด แล้วก็มีร้านอาหารหรือว่าจะเป็นร้านช้อปปิ้งหรือจะอะไรทุกที่ที่นี่มีครบมากเลยทุกคน แล้วก็จะบอกว่าที่นี่มันดิจิตอลมากๆ ไฟสวยมากๆตอนคืนถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวเล่นตอนคืนหรือว่าตอนกลางวันก็มาได้นะครับผมลองดูลองดูสนุกสนุกมากครับ
เราจะมีโอกาสได้เห็นน้องๆมาแวะแวะมาเดินเดินไหมเอ่ย
จริงๆพวกเรามาเรื่อยๆอยู่นะครับที่นี่ใช่
ก็ ใช่ครับเราเคยมาด้วยใช่แบบเวลามาหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ ใช่ครับ
จริงๆเคยมาฟิตเนสที่นี่นะครับเพื่อนชวนมาลองเล่นดูใช่ใช่ที่นี่ก็
อ๋อเหรอ เขามีหลายอย่างเมื่อกี้ข้างบนมีลู่วิ่งด้วยครับอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีแหละฟิตเนสต้องมี
ใช่ ไม่แบบลู่ที่แบบเป็นวิ่งอะแบบ
เป็นเป็นแบบทางวิ่งเป็นทางยาวๆ
ทางวิ่งทางวิ่ง
ทางวิ่งทางวิ่ง
เป็นแบบอะไรที่พิเศษมากมันเป็นทางยาวๆเนาะใช่
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าฝากย้ำอีกทีหนึงให้แฟนๆมา
ได้
ครับย้ำอีกทีหนึ่งครับพี่จังว่าให้แฟนๆมา
ครับผม ก็สำหรับคนที่ ยังมีเวลาว่างนะครับผมแล้วก็ยังไม่ยังอยากหาที่เที่ยวกับคนรักอยากผ่อนคลายอยากจะมากับครอบครัวแล้วผมก็มาที่
อยากผ่อนคลาย
True Digital Park นะครับผมทุกอย่างมีพร้อมทุกอย่างเลยครับอาหารการกินหรือว่าวิวถ่ายรูปทุกอย่างทุกอย่างสวยมากๆครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ
ครับผม
เริ่มมา ปักกี้ก่อนเป็นไงบ้างเพิ่งหายป่วยมา
ครับ อ๋อก็ตอนนี้ แข็งแรงสบายดีเกือบครบทุกส่วนแล้วครับ <laughs> ใช่ครับผมก็ จริงๆตอนตอนที่ป่วยก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรมากครับผมก็แบบว่าอาการอาการป่วยทั่วไปเลยแต่พอหายมาผมก็กลับมาปกติตามเดิมนอนหลับอิ่มมากๆเลยครับตอนที่ป่วยใช่ครับ
เรียกว่ากลับมาพอหายป่วยปุ๊บก็เดินทางเลย
ใช่ครับเดินทางไปรับลมหนาว
อ่าไหนพูดหน่อยสิกับที่เราไปญี่ปุ่นล่าสุดแบบว่าเร่งด่วนด่วนปรี
สนุกมาก
ผมไม่ได้ไป
เป็นไงบ้างพี่สาว
ผมก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผมเราเรา ได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็ได้ไปดูคอนเสิร์ต TREASURE ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเจอศิลปินด้วย แล้วก็ มีทำ challenge ที่อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันใน PERSES Official นะครับผมแล้วก็อะไรอีกดีฮะเนี่ย
ใช่จริงๆผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้แบบไปดูแบบว่าบรรยากาศ ใน fan meet ของเขาอะครับแบบว่าทั้งมีทั้ง fan meet แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ยได้เราแบบเห็น หลายๆอย่างมากขึ้นเนอะในการแบบ
มันบรรยากาศมันไม่เหมือนที่ไทยใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่คือทุกอย่างมันแบบว่ามันทำเหมือนให้เราแบบได้เห็นภาพกว้างๆว่าแบบเออมันเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะไปอะไรยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เราประทับใจอะไรที่สุดในคอนเสิร์ตนี้ไหนได้ปักกี้บอกหน่อยสิ
จองจองฮวานครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับก็จริงๆก็ประทับใจแบบว่าทุกทุกอย่างเลยครับที่ไปเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกด้วยแบบสำหรับผมคือครั้งแรกเลยที่แบบว่าได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอไปถึงปุ๊บก็ได้ไปเจอแบบว่า TREASURE ซอนแบนนิมเลยแล้วก็จริงๆ TREASURE น่ารักมากๆเลยครับทุกคนเลยครับคือตอนแรกอ่ะเขามี plan เนาะว่าจะให้เรามาถ่ายมาแบบว่าเออมาถ่าย challenge ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ผมอะไม่คิดว่าจะได้เจอทุกคนแต่อยู่ดีทุกคนก็เดินเข้ามาแบบว่าครบทั้งสิบคนเลยผมแบบตกใจมากแล้วก็เก็บอาการสุดๆเลยครับ
เรามีได้ใช้ skill ภาษาของเราบ้างไหม
ก็
มีนิดหน่อยปะนิดหน่อย
นิดนิดหน่อยครับใช่ก็ก็มีคุยบ้างตอนที่เหมือนแบบว่าเราแบบว่าซ้อมซ้อมกันอย่างเงี้ยตอนจะถ่าย challenge อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าเออลองแบบนี้ไหมลองแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยผมก็ว่าเออได้เลย bro เอาเลยครับ let's go อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วปาล์มนะคะ
ครับก็อย่างที่เพื่อนบอกครับเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่าผมก็ชอบ TREASURE ด้วยส่วนตัวเพราะว่าชอบในเวลาที่เขา perform อะ energy เขาเยอะมากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเวลาดูโชว์เขาทีไรก็สนุกทุกทีเลยครับก็เลยรู้สึกว่าพอได้ไปดูแบบจริงๆอะครับมันสนุกและมันมากๆเลยครับ
เห็นทุกคนเต้นหมดแล้วเหลือจริงๆคุณจะทำแบบคลิปเดี่ยวไหมคนเดียว
จริงๆสนุกนะครับคอนเสิร์ตผมไป <laughs> ผมนั่งอยู่แถวๆกลางๆเลยแล้วแบบเห็นเขา perform กันแบบสุดยอดมากๆเลยนะ
อ๋อคนที่โบกอยู่ข้างล่างเลยคุณเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
อะไรนะพี่
เราจะมีทำแบบ challenge แบบกับเพื่อนๆไหมเป็นคลิปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตครับเผื่อจะมีนะครับไม่พอดีตอนนั้นตอนนั้นที่เราไม่ได้ไปเราป่วยนิดหน่อยครับเป็นตอนนี้ก็กำลังจะหายทอนซิลอักเสบนิดนึงแต่ว่าเป็นเป็นแรกๆตอนนี้กินยาอยู่ครับกำลังจะหายแล้ว
เชื่อเชื่อว่าคุณพักผ่อนเยอะจริงจากวันนี้คุณออก
ครับ <laughs> จริงๆจริงๆผมแบบว่า อยากไปนะเสียดายมากๆเพราะว่าได้ไปเจอ TREASURE ด้วยเราเราติดตามผลงานของเขาของเขาอยู่แล้วอ่ะเราเราก็ชอบหลายเพลงด้วยเสียดายมากๆเลยเป็นโอกาสที่แบบดีมากๆเลยอ่ะโตเกียวโดมเป็นอะไรที่แบบ
ใหญ่มากใช่
ใหญ่มากๆเลยพี่
เราคิดว่าเราจะมีโอกาสได้มีผลงานจอยเขาเร็วๆนี้หรือเปล่า
ก็ต้องรอดูนะครับ ใจดีเนาะอืมใช่ครับทุกคน
อ่ะพูดถึงผ่านไปหน่อยค่ะเพิ่งวันเกิดพี่เมย์
แล้ว
อืม
ว้าว
แต่ละคนได้ให้อะไรของขวัญพี่เมย์ว่างพอบอกได้ไหม
เออ
ให้ความรักครับ
โอ้
โอ้
ไม่เอาอยากได้ของ
ไม่
นี่ไงก็พาไปญี่ปุ่นแล้วไง
ใช่เหรอ
คือ
เออญี่ปุ่นเหรอ
คือของขวัญที่ดีที่สุดคือการที่มีพวกเราอยู่นี่ไงก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่อยากได้เราเล่นเราเล่นเราเล่น
แรงอ่ะ
digital footprint นะ เฮ้ย
ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้วไม่ต้องให้อะไรก็ได้จริง
อ๋อ
เอาพูดแล้วนะ
เขาบอกเขาบอก
อ๋อวันนั้นมีแผนวันวันนั้นที่อยู่ญี่ปุ่นเรามีแผนที่จะเซอร์ไพรส์พี่เนแล้วคือผมอยู่ห้องเดียวกันกับพี่เน
ๆอ๋อ
แล้วพี่ทีมงานเขาจะคอยทักมาหาผมตลอดว่าแบบ
จะขึ้นมาแล้วนะจะขึ้นมาแล้วนะ
จะขึ้นมาจะขึ้นมาแล้วนะแต่คือ พี่เนก็จะรีบลงไปข้างล่างผมก็เลยจะห้ามพี่เนห้ามพี่เนแบบ
อ่ะงั้นห้ามเหรอ
ห้ามแล้ว
ฮะ
ห้ามยังไงขอดูหน่อยขอดูตอนความห้ามหน่อยเร็ว
ไม่ คือคือไม่เรียกว่าห้ามเลยเว้ยตอนนั้นอ่ะ
สมมุติว่า
อืมเป็นไง
คือคือตอนนั้นเขานัดกันประมาณแบบสี่ทุ่มประมาณแบบจะลงไปเดินเล่นกันอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเราเราก็ให้ปาล์มแบบแต่งตัวก่อนเว้ยแล้วเราค่อยแต่งตัว
อ่า
เออวิธีของปาล์มคือพยายามทำแต่งตัวช้าๆเว้ย
เอาก็ยังไงก็ยืมเวลาไง
คือที่เราเห็นอะก็คือปาล์มก็เดินมาหยิบของ
ปาล์มรู้ป่าวว่าพี่เนยเป็นคนที่ออกไปคนเดียวก็ได้อ่ะ
แล้วก็เก็บของหยิบของ
ไม่แต่ก็บอกพี่เน
ไม่ทำอะไรเลยไม่ไม่พูดอะไรกับเราเลยเว้ย
ไม่แต่ก็ถามพี่เนบอกว่าพี่เนเขานัดกี่โมงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า
เออ
เอออีกสักแป๊บนึงค่อยลงไปก็ได้อะไรเงี้ยแล้วไหนลองโทรไปถามพี่ทีมงานซิว่าเขามายังอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ซึ่งตอนสุดท้ายเขามาแล้วไงมาพอดี
อ๋อ
เรียก
อ๋อ
อันนั้นคือแผน
ได้ว่าเขายื้อไม่เนียนปะเขายื้อไม่เนียนปะพี่เน
อะไรนะครับ
เนียนสุดแล้วครับ
เขายื้อเราแบบไม่เนียนหรือเปล่า
คือไม่รู้สึกว่าเขายื้ออยู่ <laughs> คือตอนนั้นผมผมเดินไปที่ประตูแล้วแล้วก็ออกไปแล้วกำลังจะออกไปแล้วก็เห็นพี่จังกับปักกี้ยืนอยู่หน้าประตูครับ
ใช่
ใช่
ยังไงดีแล้ว
ใช่ก็
เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นคือฝั่งเราก็คือมาถึงแล้วครับมาถึงที่หน้าประตูแล้วก็เตรียมจะจุดจะจุดเค้กแล้วก็จุดเสร็จปุ๊บพี่เนยเดินออกมาพอดีปาล์มก็เลยเดินตามออกมาด้วย <laughs> แล้วก็ไม่ได้เอาคีย์การ์ดออกมาสรุปก็คือสองคนปาล์มยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลยก็คือโดนล็อกไว้นอกห้องพร้อมกับเค้กพี่เนที่อยู่ในหน้าห้อง
อ๋อ
ใช่
นั่นเองนะครับ
อ่ะแล้วก็มีแฟนๆมาหาที่ตึกด้วยอยากขอบคุณอะไรแฟนๆบ้างพี่เน
โอ้ก็จริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบมา เขาเรียกอะไรมาสุขสันต์วันเกิดกันเขาเรียกอะไรฉลอง
มา ฉลองวันเกิดฉลองวันเกิด
birthday เออ ใช่ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนเลยครับผมแล้วก็ ดีใจที่วันเกิดมีทุกคนครับ เย้
อืม
ตอนนี้เราสามารถเรียกว่าแบบ PERSES นี่ so hot ได้หรือยังสามสิบเดือนนึงมีสามสิบวันแต่คุณมีงานเกินสามสิบงานแล้วนะ
ครับก็ร้อนไปละสามสิบวันครับ ฮะก็จริงๆก็เป็นโอกาสที่ดีที่หลายๆคนหยิบหยิบยื่นให้เรานะเพราะว่า
อืม
จริงๆตอนแรกมาก็เหมือนค่อยๆเติบโตครับพี่ๆถ้าเกิดตอนนี้พี่เมียก็เศร้าอยู่เหมือนกันครับแต่ว่างานเริ่มมาแล้วก็ใจชื้นนิดนึงครับผมก็หวังว่าอนาคตเราจะได้ทำงานแบบกับทุกคนเลยนะครับผม
ตอนนี้สามสิบวันนี้ยังรับได้อีกปะ
ได้อีกเราแทรกได้อีกครับ
ไม่ฮะ
เราซ้อนได้อีกฮะเราพร้อมวิ่ง
ได้
คุณคุยกับผู้จัดการคุณหรือยัง
ได้
พร้อมวิ่งงานไหมครับ
สามสิบวัน
แต่ได้ข่าวว่าแบบตารางยาวเหยียดไปเลยนะ
อ๋อค่อนข้างครับ
ใช่ครับ
ทั้งที่แบบเห็นแล้วไม่เห็น เออ
เฮ้ยไม่เห็นอะไรฮะ
หมายถึงว่าแบบทั้งที่
อุ้ย
ยังไม่เรายังไม่ได้เห็น
อุ้ย
อ๋
อ๋อ
ได้ประกาศออกมา
อ อ่าใช่ครับ
อ่า
ยาวเหยียดเลยครับ
เราดูแลตัวเองยังไงกันบ้างช่วงนี้ก็เริ่มป่วยแล้ว
สองคนแล้ว
ครับผมก็
เอา
เอาจริงวันนี้ผมไม่มีสติเลยฮะ ก็เอาจริงก็ พยายามนอนให้พอครับแล้วก็ เหมือนหากิจกรรมยามว่างที่ทำทำเนาะแล้วก็ พยายาม โอ้ย
เอาจริงป่ะผมพยายาม เอาจริงพยายามทำบุญอยู่ครับตอนนี้ เราพยายามกับเก็บพลังบุญอยู่ครับเผื่อจะช่วยอะไรบ้าง
ใช่ก็ ก็แบบว่าพอพองานมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพวกเราก็อาจจะมีเวลาแบบว่าดูแลตัวเองน้อยลงหรือว่าอะไรเงี้ยแต่พวกเราก็ทำพยายามทำทุกอย่างให้แบบออกมาดีที่สุดในแบบแต่ละวันแต่ละวันเท่าที่จะทำได้เลยครับใช่
แต่คุณก็ไม่ได้มีงานแค่ในกรุงเทพนะก็มีต่างจังหวัดแฟนๆก็แห่ไปเชียร์
อ่า
ทุกที่เลย
ใช่ครับก็ล่าสุดก็ไปที่เชียงใหม่มาก็
เชียงใหม่
อืม
โหดีใจเหมือนกันแล้วก็คนคนเหนือก็น่ารักน่ารักมากๆเลยครับแบบว่าเหมือนบรรยากาศจะแบบว่าต่างกันแบบอย่างตอนที่เราไปดู TREASURE แฟนคลับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งตอนที่เราไปที่แบบเชียงใหม่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบว่าเป็น character ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีครับเวลาได้ไปเจอทุกคน
จอยจอย
อ่ะ แล้วเดี๋ยวหลังอาทิตย์เนี้ยที่ถึงแล้วเดี๋ยวก็จะมีการขึ้น festival ใหญ่อีก เตรียมโชว์อะไรพิเศษอีกหรือเปล่า
ครับ มีแน่นอนครับรอติดตามเลยครับพี่
รอบนี้ปักกี้จะโชว์กระโดดสูงอีกหรือเปล่า
อ๋ออาจจะตีลังกาเลย
อาจจะโดดลงเวทีไปเลยโดดลงเวที
เอาจริงๆผมผมจำไม่ได้เลยครับว่าแบบ list เป็น
ไม่ที่เราคุยกันในเชียงใหญ่
พนม
เออ
ไงใช่ว่าเราก็จะมีไปที่เชียงใหญ่เฟสกันนะครับในวันอาทิตย์นี้ใช่
อ๋อ ตามนั้นแหละครับ
ใช่
ครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
ทำงานหนักตารางแน่นอย่างนี้เมื่อไหร่ซิงใหม่จะมาจ้า
ครับ
อืม
เออพี่จังไงหน้าคืออะไรคะ
<laughs> เป็นลม
มีพอ spoil เราได้หรือยัง
อ่าก็มีแผนๆไว้เฉยๆครับผมแต่ว่ายังยังอยู่ในกระบวนการต่าง
ใช่มีแบบว่าก็ เรียกได้ว่าเริ่มเริ่ม
อืม
เริ่มเริ่มแล้วครับ
ใช่
ใช่
เริ่มเริ่มนิดนึงอ่ะ
เป็นแนวไหนอะคะ
ๆทุกคนดูเกรงนะฮะ
เออ
อาจจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง
อะไรนะ
<laughs>
ครับ
แต่จริงๆ ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการแบบว่าการเพิ่งเริ่มคุยกันจริงๆครับแบบว่าพวกเราก็เหมือนเพิ่งเริ่มแบบว่าพัฒนาเพิ่งเริ่มโยนโยนไอเดียกันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้แบบว่ามีบทสรุปชัดเจนว่าเอ้ยเพลงต่อไปเราจะเป็นแนวไหนหรืออะไรยังไงประมาณ
ใช่ครับใช่ครับ
เราจะได้ฟังปีนี้หรือปีหน้า
ครับ
โอ
ยังโยนโยนอยู่เลยครับ
้
ไปไหน
โดย
ยัง
ไม่พอไม่ spoil หน่อยเหรอว่าปีนี้หรือปีหน้า
อ่ายังให้คำ
อืมยังไม่แน่ใจเลย
ไม่เกินปีหน้าแล้วกันครับไม่เกินปีหน้า
ตอบไม่ได้เหมือนกันยังให้คำตอบไม่ได้เหมือน
ไม่เกินปีหน้าเหรอ
ไม่เกินปีหน้า
วาย
วาย
นานจัง
ปีหน้าไงก็แบบระยะเวลา
อ๋อ
ปีหน้า
อ่าพูดถึงเอ็ม
ครับผม
วี หน่อยที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดกับซีซีกัน
อ่า
ไม่คืออะไรคะพี่จ๋าอย่างนี้ทุกคนตอบ
น่ารัก
Festive ใช่ไหมฮะ
เฟซี่เฟซี่
ทุกคนอย่าตกใจนะครับผมน่ารักมากๆฮะ
อยากเล่าไหม
จริงๆตอนดูเขินๆตัวเองเหมือนกันแต่ตอนนอนทำสนุกมาก
ใช่เราทำสนุกมากเพราะว่าไม่ไม่เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
มันมันมาก ใช่
ใช่
คือคือมันเป็นมันเป็นงาน festive เป็นเหมือนเรารวมทั้งอ่าพี่ๆนักแสดงช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี และช่องช่องวันแล้วก็พวกเราฝั่ง จี เอ็ม เอ็ม Music ที่มีพี่เป็กผลิตโชคด้วยครับผมก็มาร่วมกันทำเพลงช่วงสำหรับช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ก็เป็นเพลง festive ชื่ออะไรนะ
มีเธอมีฉัน Safe Zone ครับ
ที่ฉัน Safe Zone ใช่ครับผมแล้วก็จริงๆมีภาพบรรยากาศเบื้องหลังก็สามารถตามดูได้ครับใช่แต่ว่าน่าสนุกมาก
เรียกได้ว่าเราก็เป็นตัวแทนฝั่ง music รู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมก็ เขินๆเหมือนกัน
เขินจริงนะ
เขินจริงเขินจริง
อ่าอ่าแต่เราเป็นยังไงเป็นยังไงเราเราได้เป็นตัวแทนของฝั่ง music
ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่เห็นพวกเราเพราะว่าจริงๆฝั่ง music มี ศิลปินเยอะมากๆแต่ก็ขอบคุณที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสพวกเราครับพอได้ร่วมงานกับพี่ๆที่แบบว่าโหแบบ
เยอะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เบอร์ใหญ่มากๆเลยอ่ะพี่เราเราทุกคนเก่งกันมากๆทุกคน
ใช่
friendly มากในกองแบบพวกผมสามารถว่าเคยเจอพี่เป็กมามาแค่คนคนคนเดียวก่อนแล้วก็พี่คริสครับแต่ว่าแล้วก็แต่ทุกคนไม่เคยเจอเลยแต่พอเราเจอวันนั้นเราแบบพี่ๆแบบชีตดีมากๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่
จริงน่ารักน่ารัก nice มาก
ก็แบบเอ้ยนู่นนี่นั่นน้องนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่ๆมากๆที่ดูแลพวกเราครับ
ให้แปลว่า เอ็ม วี เบลก็จะมาแล้วหรือเปล่า
อ่า
อ่า
จะมาแล้วครับ
จะมาแล้วครับ
ใกล้แล้วครับผม
ใกล้แล้วครับผม
จะมาแล้วจริงๆไม่โกหก
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วจริงๆครับ
ใช่ครับ
ภายในปีนี้แน่นอนครับผม
เออ
อีกสองเดือนเอง
เราเราพี่คนแบบเออ
เออ
<laughs>
ฟังเริ่มต้นปีที่แล้ว
เร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
เร็วนี้ครับเร็วๆนี้ครับ
อ่าอ่าสุดท้ายแล้วให้ PERSES ฝากผลงานกับแฟนๆเราหน่อย
ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา PERSES ด้วยนะครับ ได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยครับ PERSES underscore official แล้วก็ Genius underscore official ครับผมแล้วก็เพลงใหม่ในโปรเจกต์ Festive ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ของพวกเรานะครับ กับเพลงมีเธอมีฉัน Safe Zone นะครับพวกเราก็ตั้งใจมาก ๆ ที่จะแบบว่ามอบ message ถึงแฟนคลับทุก ๆ คน แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับปีใหม่ปีนี้กับพวกเราครับผม
เย้
เย้
ครับผม
ค่ะ